สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาทำความรู้จักกับกิจกรรมยอดฮิตเวลามาเที่ยวพัทลุงนะครับพลาดไม่ได้เลยสำหรับจุดนี้เนี่ยล่องแก่งหนานมดแดงนะครับอยู่ที่พัทลุงนี่เอง
ข้างในครับ เล่นพร้อมเรือมาแล้ว
นะครับเป็นจุดที่สามารถจะเล่นล่องแก่งได้ตลอดทั้งปีด้วยนะครับ เดี๋ยวไปสัมผัสกับกิจกรรมความสนุกสนานของ กิจกรรมนี้กันก่อนนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปดูหลายๆอย่างของ บริเวณนี้ด้วยทั้ง เขื่อนนะครับแล้วก็ กิจการของหนานมดแดงนะครับว่าโอ้โห มีคนมาเที่ยวเยอะขนาดไหนนะครับ
มาถึงแล้วครับตรงนี้จะเป็นจุดปล่อยตัวนะครับของการล่องแก่งหนานมดแดงนะครับ เก็บภาพบรรยากาศ ตรงบริเวณนี้มาให้ชมกันด้วย เดี๋ยวเราอาจจะไปดักถ่ายรูปหลายๆจุดนะฮะให้เห็น ความน่าสนใจของการล่องแก่งที่นี่นะครับ คลิปนี้ไม่ได้ลงไปล่องแก่งนะเพราะว่าถ้าพายเรือคายักก็จะถ่ายรูปไม่ได้นะก็เลยว่า จะถ่ายรูปมาฝากกันดีกว่า แต่เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยมาเล่น เส้นทางการล่องแก่งก็ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะครับสำหรับเส้นทางนี้
สำหรับจุดสตาร์ทนี่นะจริงๆอยู่ห่างจากตัวเขื่อนน้ำใสไม่เท่าไหร่นะครับเรียกว่าอยู่ตรงประมาณช่วงต้นๆของแก่ง นะฮะ แล้วเดี๋ยวจะล่องไปเรื่อยๆจนถึงตัวรีสอร์ทนะครับก็คือหนานมดแดงเลย ก็ถ้าถามว่าน้ำน่ากลัวไหมนะไม่ได้น่ากลัวนะครับมันไม่ได้ลึกนะฮะ แต่ว่า ช่วงบางช่วงเนี่ยก็จะมีเป็นแก่งนะครับที่จะมีช่วงที่เป็นน้ำเชี่ยวนิดนึง นะฮะ แต่ว่าจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลด้วยแหละนะครับตามจุดต่างๆตามแก่งต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าเขาดูแลกันยังไงนะครับแล้วก็น่าเล่นยังไง แล้วก็ช่วงที่ไม่ได้เป็นแก่งมันก็จะเป็นลักษณะเนี้ยเป็นน้ำ ไหลไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ มาถึงจุดที่เป็นแก่งจุดแรกนะครับจุดนี้ค่อนข้างแบบ สวยทีเดียวนะคือมองจากข้างบนเนี่ยจะเห็นเป็นแก่งที่เห็นเป็นคลื่นสวยทีเดียวเวลาเขามากันเยอะๆเนี่ยจะเห็นว่าช่วงด้านบนน้ำจะค่อนข้างนิ่งกว่านะ แล้วก็จะมาผ่านจุดเนี้ยตรงที่เป็นแก่ง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสนุกจุดหนึ่งแต่จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะครับ สังเกตว่าถ้าเรือไหนคว่ำเรือไหนพลิกเนี่ยเขาจะช่วยดูแลได้นะครับแล้วก็ป้องกันเรือไหลมาชนกันด้วยนะครับ เวลาไหลลงมาเนี่ยเขาจะให้ยก ไม้พายขึ้นนะครับอย่าเอาไปขวางน้ำให้ไหลไปตามน้ำเลย นะครับไม่งั้นมันจะล่มนะฮะ แล้วก็ที่เห็นนักท่องเที่ยวเยอะๆแบบนี้เนี่ยไม่ใช่จากผู้ประกอบการแค่รายเดียวนะครับ ที่นี่เขามีเป็น10เจ้าเลยนะฮะแล้วก็แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะช่วยกันทั้งลำน้ำเลยนะฮะเขาจะมีเจ้าหน้าที่ของแต่ละที่เนี่ยถ้าตอนไหนใครพาแขกมาเขาก็จะช่วยกันแบบนี้แหละฮะช่วยดูแลนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะก็จะมีสมาคมเขาจับมือร่วมกันนะครับผู้ประกอบการทั้งหมดในชุมชนนะฮะ ช่วยกันดูแลด้วย ก็ถือว่าเป็นชุมชนตัวอย่างทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย ทำให้ นิยมได้ขนาดนี้นะครับมาตั้งแต่ครั้งแรกๆที่เขาเปิดเนี่ยยังไม่ฮอตฮิตขนาด นี้นะ ปีนี้กลับไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่ามีทั้งผู้ประกอบการที่เพิ่มขึ้นนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นนะครับ เรียกว่าสามารถรองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมากได้ดีมากขึ้นเยอะเลยทีเดียว ตอนนี้ก็มีที่พักเพิ่มขึ้นหลายที่แล้วด้วยนะครับ สำหรับแก่งนะครับจริงๆตลอดลำน้ำก็จะมีอีกหลายแก่งนะครับ แล้วก็จะมีจุดที่เราสามารถจะแวะลงไปถ่ายรูปได้เป็นจุดๆนะผมก็จะถือโอกาสถ่ายรูป แต่ละจุดมาให้ดูกันด้วยนะครับแต่อาจจะไม่ได้ครบทุกจุดนะครับ เพราะว่าการตลอดทั้งเส้นเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก2ชั่วโมงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแก่งหนึ่งนะ ที่เขาบอกว่าเป็นแก่งใหญ่แล้วก็สนุกสนานทีเดียว
คลิปนี้นะครับผมอยู่ที่นี่ ล่องแก่งหนานมดแดงนะครับที่จังหวัดพัทลุงที่นี่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องล่องแก่งมากๆบนแม่น้ำที่อยู่ด้านหลัง พื้นที่ตรงนี้แหละนะฮะ ที่ทำกิจกรรมเรียกว่าทั้งชุมชนบริเวณนี้เนี่ยทำกิจกรรมล่องแก่งกันหลายจุดมากนะ ก็ ผมจำตัวเลขชัดๆไม่ได้แต่เกิน10เจ้าแน่นอนนะครับจากตรงนี้ แก่งที่ล่องกันเนี่ยนะครับที่บริเวณนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยเรียกว่าแก่งน้ำใสนะครับซึ่งเป็น เส้นทางน้ำนะครับที่เขาไหลมาจาก อ่างเก็บน้ำน้ำใสนะฮะเดี๋ยวพาไปดู จุดเริ่มต้นของที่นี่นะครับก็คือแก่งหนานมดแดงที่นี่เลยฮะเราคิดค่าล่องแก่งคนละ200เท่านั้นเองนะบริเวณนี้นี่แบบน่าสนใจมากๆเมื่อเช้า ให้ดูภาพเกี่ยวกับกิจกรรมที่เราทำกันมาแล้วนะครับ ด้านในนี่น่าสนใจเดี๋ยวพาเดินชมนิดนึงแล้วกันเพราะว่า เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเขามีกิจกรรมเพิ่มด้วยนะนอกจากล่องแก่งแล้วนะครับรายได้นี่ก็ เข้าถึงชาวบ้าน พอสมควรเลยนะเพราะว่าเปิดกิจกรรมแบบนี้กันหลายจุดหลายที่หลาย ชุมชนนะครับที่มาช่วยกันนะครับชาวบ้านแค่บริเวณนี้นี่ก็เขาบอกว่าพนักงานที่ทำด้วยกันนี่ก็170กว่าคนแล้วนะครับ ตรงนี้นี่เห็นไหมมีสไลเดอร์ด้วยนะครับ เขาคิดราคา80 บาทนะครับเล่นได้ทั้งวันเลย เล่นไปเลยนะครับ จ่ายเงินทีเดียวแล้วก็เล่นได้ทั้งวัน มีที่พักด้วยนะครับ ทีนี้พอเล่าเรื่องหนานมดแดงกันต่อหลังจากที่ ที่นี่เปิด กิจกรรมหนานล่องแก่งก็ชวนให้ชาวบ้านบริเวณนี้เนี่ยเขามาทำกิจการเกี่ยวกับล่องแก่งเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะว่า ความต้องการของนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะมากทีเดียวเราจะเห็นว่าวันหยุดคนมาเล่นเยอะมาก นะ แล้วก็ที่พักบางทีไม่พอทีนี้ ชาวบ้านก็มารวมตัวกันก็เปิดเป็นชมรมนะครับ มีหลายเจ้าเลยก็มีที่พักเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะเดี๋ยวนี้ ตรงนี้ก็มีร้านกาแฟด้วยนะครับร้านมดแดงคอฟฟี่บาร์ น่าสนใจมากโอ้ นี่เห็นไหมฮะ เราจะมีจุดเริ่มต้นที่ล่องแก่งนะครับแล้วก็มาสิ้นสุดที่นี่นะครับ
แล้วก็มี ร้านจำหน่ายของที่ระลึกด้วยนะครับ หรือใครไม่ได้เตรียมชุดเล่นน้ำมาที่นี่ก็มีจำหน่ายด้วยนะครับ
นี่ครับโครงการห้วยน้ำใสนะซึ่งเป็น จุดที่เก็บกักน้ำที่เรา เล่นล่องแก่งกันนะฮะพอหน้าแล้งเขาก็จะปล่อยน้ำลงไปทำให้ที่นี่สามารถเล่น น้ำได้ทั้งปีนะสำหรับการล่องแก่งที่หนานมดแดงนะครับ ได้ขึ้นมาดูบริเวณเขื่อนเก็บภาพมาฝากกันด้วยนะฮะ ว่าที่นี่เล่นน้ำได้ทั้งปีเพราะว่ามีเขื่อนนี่แหละมีอ่างเก็บน้ำแบบนี้นะครับ